ครับ สวัสดีครับ เรามาทำโจทย์กันต่อเลยนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ ข้อ สี่ เมื่อออกแรง F ขนาด หนึ่งร้อย นิวตัน กระทำกับวัตถุด้วยมุมซีตา ห้าสิบสาม องศา บนพื้นรองรับวัตถุที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน หนึ่งส่วนยี่สิบห้า นะครับ ก็คือมีมิว หนึ่งส่วนยี่สิบห้า จงหาความเร่งของมวลก้อนนี้ A เท่ากับเท่าไหร่ มวลก้อนนี้ก็คือมีเท่ากับ ห้าสิบแปด กิโลกรัม โจทย์ถามหาความเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ข้อนี้มีความรู้อะไรบ้างนะครับ มาดูความรู้อันแรกนะครับ นะพอพูดถึงความเร่งนะครับ เราก็น่าจะจำได้ก็คือกฎข้อที่สองของนิวตันนะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซึ่ง F ของเราก็คือแรงลัพธ์นะมีหน่วยเป็นนิวตัน มวลก็คือ M นะครับ มวล มีหน่วยเป็นกิโลกรัม A ก็คือความเร่งของระบบ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองอ่ะทีนี้มาดูรูปเหตุการณ์นะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีอะไรครับ มีแรงเสียดทานตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็มี มีแนวแรง F นะครับ ซึ่งทำมุม ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็มีแรงอะไรครับ เอ็ม จี แล้วก็มีแรงอะไรครับ แรง N นะครับ แล้วก็ในแรง F นะครับ เขาก็แบ่งออกเป็นแรง เอฟ เอ็กซ์ กับแรง F Y นะครับ เพราะว่าแรง F ตัวนี้นะครับ เขาทำมุม ห้าสิบสาม ดังนั้นเราจะต้องแยก แยกแนวแรงออกมานะครับ ซึ่งวัตถุเขาจะเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวแกน x นะ ก็คือ A ระบบเนี่ย ดังนั้นจากสมการข้างต้นเนี่ย <coughs> เราสามารถเขียน ระบบของสมการของแรงได้นะก็คืออะไรครับ จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ ถ้าเราดู เห็นว่าแรงในแนวแกน x นะครับ ก็จะมีแค่แรงอะไรครับนี่กับแรงนี่ อ่าก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ลบกับ แรงเสียดทานนะซึ่งแรงเสียดทานตัวนี้จะเป็นแรงเสียดทาน อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่รายละเอียดแล้วกันนะครับ เป็นแรงเสียดทาน เท่ากับ เอ็ม เอ อันนี้ก็จะเป็นระบบ ที่เกี่ยวกับถ้าเราเจอลักษณะโจทย์ข้อแบบนี้ เราก็สามารถที่จะทำได้ในระบบแบบนี้ได้นะก็คือ รูปแบบโจทย์ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับแรงลัพธ์นะ เห็นว่า แรงลัพธ์ตัวนี้ก็จะเป็นของในแนวแกน x เพราะว่า a ตัวนี้ ที่เราต้องการหาเนี่ยมันก็คือ เอ เอ็กซ์ นั่นเองนะ <coughs> โอเคมาดู ความรู้ ความรู้ที่สองนะฮะก็คือ ในส่วนของแรงเสียดทานนะครับ มิว n นี่แหละ นี่ก็คือแรงเสียดทาน มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตัวนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ นะ สัมประสิทธิ์ไม่มีหน่วยนะครับ อันนี้จะเป็น แรง ในแนว ตั้งฉาก ก็คือเขาจะตั้งฉากกับวัตถุเสมอนะครับ อ่ะมาดูซิว่าเอ๊ะไอแรงแบบนี้มันมันพิจารณายังไง อ่ะมาดูอันแรกครับ พื้นราบ อ่ะสมมติว่าเรามีวัตถุวางไว้อย่างนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือเป็นกรณีของพื้นราบอ่าก็ง่ายหน่อย นี่ก็จะกลายเป็น เอ็ม จี นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทานใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่าแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับมิว n เนาะ ทีนี้มาดู n ก่อน n ของเราก็คือจากรูปเนี่ย n เท่ากับ เอ็ม จี ดังนั้นเราแทนได้จะได้ว่าอะไรครับ มิวเท่ากับ เอ็ม จี นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็น แรงเสียดทานจากรูปนี้นะ อ่ะต่อไปไปดูพื้นเอียงนะพื้นเอียง พื้นเอียงนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีมุมเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่ก็จะเป็นวัตถุวางไว้นะครับ ตัวนี้เป็นแรงในแนวดิ่ง อันนี้ใส่สี <coughs> ให้มันต่างกันแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นแรง N นะครับ นี่จะเป็นแรง N นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมเซตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแรง N เท่ากับเท่าไหร่ก็คือมันก็คือ mg cos ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น mg sin เซตานะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เราก็สามารถที่จะหาแรงเสียดทานตรงนี้ได้นะ ซึ่ง N ของเราก็คือ mg cos เซตานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป มิวเท่ากับ mg cos เซตาอันนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทานนะครับ ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าแรงเสียดทานจะมีอยู่สองชนิดนะครับ หนึ่งก็คือแรงเสียดทานสถิตนะเราให้ชื่อว่าเป็น F S เท่ากับ mu S N นะอยู่ในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งนะฮะสองนะครับสองก็คือแรงเสียดทานจลน์นะครับไคเนติกเดี๋ยวเขียนไคเนติกนี่ก็จะเป็น F อะไรครับ K มิว K N นะครับ กรณีไหนเริ่มขยับนะแล้วก็ข้อสังเกตนะ <coughs> แรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะฮะจะมีค่ามากกว่าแรงเสียดทานจลน์นะเสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกต สุดท้ายข้อที่สามความรู้ที่สามก็คือความรู้เกี่ยวกับมุมนะครับ ตัวนี้โจทย์ให้มุมนี้มาเนาะห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นห้าสิบสามฝั่งที่ยาวสุดก็คือห้า ฝั่งนี้ก็สามฝั่งนี้ก็สี่ นี่ก็ตั้งฉากเก้าสิบอันนี้ก็จะเป็น สามสิบเจ็ดนะ เราก็จะได้ว่า ไซน์ห้าสิบสามก็คือ สี่ส่วนห้า คอสห้าสิบสามก็คือ สามส่วนห้า แทน ห้าสิบสามเท่ากับ สาม อ่ะไม่ใช่นะตัวที สี่ส่วนห้าอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ความรู้เกี่ยวกับ มุมนะครับก็คือมุมห้าสิบสามก็จะเห็นว่าข้อสังเกตนะครับ มุมห้าสิบสามเนี่ย ข้อสังเกตก็คือ ห้าจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับมุมสามก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับมุมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตให้เราจำ อ่ะมาดูโจทย์กันเลยเนาะ โจทย์ข้อที่สี่นะครับ เราไปดูรูปก่อนนะฮะ รูป ห้าสิบแปดกิโลกรัม อ่ะเราวาดรูปก่อนเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น N นี่ก็จะเป็น เอ็ม จี นะครับ อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงเสียดทาน จนนะครับเพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงที่ ที่เรา ดึงแรง F นะครับ แล้ววัตถุก็จะเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ A เราต้องการหาว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ A เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นมุมห้าสิบสาม ดังนั้นเราก็จะต้องมาหาองค์ประกอบ นะ องค์ประกอบของแรงนะก็จะเป็น สองแกนนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น F x มีค่าเท่ากับ F cos ห้าสิบสาม ฝั่งนี้จะเป็น F y เท่ากับ F sin ห้าสิบสาม นะ โอเคนะครับเราได้รูป ครบแล้วนะครับก็คือ m ของเราก็คือห้าสิบแปด มิว k ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบห้านะครับ F ของเราเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ระบบ นะรูปแล้วนะครับ เราก็ มาหาค่า a กันนะครับ ซึ่งสมการมีว่าอย่างไรนะ จากซิกมา f เท่ากับ ma นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่า ในแนวแกน x นะฮะก็จะมีแรงอยู่สองแรงนะครับสองแรงด้วยกัน แรงแรกก็คือแรง เอฟ เอ็กซ์ คือแรงนี้ นะ แรงที่สองก็คือแรงอะไรครับ เอฟ เค แล้วก็กระทำกับมวล m ก้อนเดียว A อันนี้ก็จะเป็นสมการแรกเลย นี่ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดู จากรูปนะครับ จากรูปเนี่ย เราก็มาหาค่าต่างๆกันนะครับ อ่ามาดูค่าแรกก่อน เอฟ เอ็กซ์ F cos ห้าสิบสาม แรงก็คือหนึ่งร้อย นะครับ cos ห้าสิบสามเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามส่วนห้านะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบคูณกับสามใช่ไหมครับ ตอบเท่าไหร่ หกสิบ นิวตันอ่าได้ เอฟ เอ็กซ์ แล้วนะครับ อ่าเป็น สมการที่สองแล้วกันนะครับ ต่อไป มาหาค่า เอฟ เค นะครับ อ๋อโทษที เป็น F เล็กนะครับ เอฟ เค เท่ากับ mu เค เอ็น นะครับ อ่ะเรามาดู n ก่อนนะฮะจากรูปนะครับ จากรูปนะครับ n Fy จะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แล้ว mg อยู่ข้างล่างแสดงว่า เราก็จะหาค่า n ได้อย่างไร ดังนั้นก็จะได้ว่า n บวกกับ fy มีค่าเท่ากับ mg นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็ มาแทนค่านะครับหาค่า n กันก่อน จะได้ว่า n เท่ากับ mg ลบ fy นะ อ่ะ เรามาหา n กันก่อนนะครับ n เท่ากับ mg ลบ fy คือ f อะไรครับ sin ห้าสิบสาม ห้าสิบแปด คูณ สิบ ลบกับ หนึ่งร้อยสี่ ส่วน ห้า นะครับ ก็ได้เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ ลบ ยี่สิบ คูณ สี่ ยี่สิบ คูณ สี่ นะครับ ได้เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบ เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ n นะ ห้าร้อย นิวตัน นะ แล้วก็มาแทนค่านะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบห้า คูณกับ ห้าร้อย นะครับ หารกันแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน อันนี้เป็นสมการที่สามนะครับ โอเคนะ ก็จะได้ค่า เอฟ เค แล้ว เอฟ เอ็กซ์ แล้วนะครับ แล้วก็จากสมการที่หนึ่ง F เอฟ เอ็กซ์ ลบ เอฟ เค เท่ากับ เอ็ม เอ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูแต่ละค่ากันเนาะ R เอฟ เอ็กซ์ หกสิบ เอฟ เค ยี่สิบ มวล ห้าสิบแปด A เราต้องการหา จะเป็น สี่สิบ ห้าสิบแปด A เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับ สี่สิบ ส่วนด้วย ห้าสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบเก้า นะครับ ถูกไหมนะโอเคนะครับ ได้ หารไม่ได้อีกแล้วนะ ยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบเก้า นะครับ M A นะครับ อ่า ดูซิ ได้คำตอบข้อไหนนะครับ ตอบข้อสามนะครับ อ่า ข้อนี้ก็ตอบข้อสามนะครับ ทีนี้ก็เมื่อทำแล้วก็อยากให้เราฝึกทำนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ดูซิว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ เป็นเทสนะครับ ก็ใช้ข้อมูลเดิมนะครับ แต่ก็จะเปลี่ยน m ให้ m เป็น ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ มุมตัวนี้ให้เป็นมุม สามสิบเจ็ด นะครับ F เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มิวนะครับ มิว K มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน ใส่เป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ อันนี้ก็ให้กดเครื่องเลขได้เลยนะครับ ก็กดมาเลย ไม่ต้องติดค่าไว้เป็นเศษส่วนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเทสนะครับ ก็หาค่านะว่า A เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ลองลองฝึก ฝึกดูนะครับ ก็ไม่ไม่ยากนะ ข้อนี้ก็ก็ลองทำทำดูนะ ครูก็จะเปลี่ยนแค่มุมกับมิว K นะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ